สวัสดีครับ สวัสดี ปีใหม่นะครับ 2559 นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองศรีชมชื่นนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะ ซึ่งมาดูงาน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ซึ่งหมู่บ้านนี้นะครับ ก็ยัง รักษาประเพณีนะครับของ ชาวภาคอีสานนะครับ โดยการทำบุญ นะฮะต้อนรับปีใหม่นะฮะทอดกฐินเขาเรียกว่าทอดผ้าป่านะครับทอดผ้าป่า นะฮะเพื่อทำบุญร่วมกันในหมู่บ้านนะครับ เราจะมาดูนะครับประเพณีนะฮะที่ ควรที่จะอนุรักษ์ไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผู้สูงอายุนะครับ หรือเด็กนะครับ ก็จะออกมา ฟ้อนรำนะครับ ร่วมกัน นะฮะซึ่งเป็นการ ต้อนรับนะครับผ้าป่าที่มาจาก ทั่วสารทิศนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจนะครับ ที่ยังมีประเพณี ลักษณะนี้ ที่หลงเหลืออยู่นะครับ ปกติแล้วค่อนข้างที่จะหาดูค่อนข้างยากครับ นอกจากประเพณีพวก ประจำปีพวกแห่บั้งไฟนะครับ อันนี้ จะเป็นประเพณีนะครับที่หมู่บ้านจัดขึ้นนะครับ เพื่อความสามัคคีนะครับ แล้วก็ ที่มาจากกรุงเทพนะครับ ก็จะมาช่วยกันทำบุญนะครับ
ขอบคุณนะครับนะคุณคุณจำเนียนนะครับ ที่เป็นต้นเป็นเจ้าภาพเจ้างานเจ้าภาพใจ สปอร์ตนะครับเพื่อแง่สีส้มเตือนเข้าเป็นอย่างดี ขอบคุณท่านคุณพ่อสุรพลของครอบครัว ขอบคุณท่านคุณพ่อวันที่เราใหญ่ ขอบคุณคุณแม่ภักดีตาดี ขอบคุณคุณพ่อสวนพร้อมครอบครัว ขอบคุณคุณแม่บัวศรี